อย่าทำ3อย่างนี้ถ้าไม่อยากเป็นหัวหน้าที่น่ารังเกียจอย่างแรกนะคะ รู้จักแต่ตัวเอง รู้ตลอดเลยว่าตัวเองต้องการให้งานออกมาเป็นยังไง แต่ว่าไม่เข้าใจลูกน้องเลยว่าลูกน้องเราอ่ะมีความสามารถอะไรบ้าง เรื่องไหนที่เขาถนัดเรื่องไหนที่เขาไม่ถนัด เพราะว่าถ้าเกิดเราอ่ะไปสั่งงานในเรื่องที่เขาไม่ถนัดเราก็จะเหมือนแบบใช้ปลาในการปีนต้นไม้อยู่ หัวหน้าหลายคนไม่ได้มีทักษะในการเข้าใจหรือว่ารู้จักลูกน้องตัวเอง 2. สั่งแต่งานแล้วฟังไม่เป็น สั่งงานแต่สุดท้ายอ่ะไม่ได้ฟังเลยว่าที่งานมันออกมาไม่ได้มันเป็นเพราะว่าอะไร ถ้ามันเป็นงานที่เราไม่ได้มีประสบการณ์หรือมีความรู้ตรงนั้น แต่เราดันไปบอกว่ามันง่าย เพราะว่าคุณมองเห็นว่าผลลัพธ์ที่ต้องการมันแค่นี้เอง แต่เขาอาจจะต้องทำงานเยอะมากก็ได้นะ เช่นต้องเตรียมข้อมูลกว่าจะวิเคราะห์อะไรต่างๆ ถ้าคุณมองว่ามันง่ายขนาดนั้นนะคุณควรแนะนำเขาแล้วทำยังไงล่ะให้มันง่ายแบบนั้น 3. ให้เงินแต่ไม่ให้การเติบโต คนที่อยู่กับเราเขาสามารถเติบโตกับตัวเองได้ไหม เขาเป็นคนที่ดีขึ้นไหม เป็นคนที่เก่งขึ้นจากปีที่แล้วไหม ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอยู่กับเราแต่เขาไม่เก่งขึ้นเลย ซึ่งเราทุกคนก็คงอยากได้คนที่ชอบพัฒนาตัวเองอยู่ในทีม แต่เราก็จะมีคนที่ไม่ชอบพัฒนาตัวเองเลยอยู่เต็มทีมไปหมด การที่เราจะเป็นหัวหน้าที่ดีเนี่ยเราควรที่จะมองเห็นด้วยว่าพนักงานหรือว่าทีมงานของเราอะสามารถเติบโตได้ยังไงบ้าง อย่างน้อยต้องเป็นคนที่ดีขึ้นและเก่งขึ้นในงานที่เขาทำเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ลูกน้องอยู่กับเรานานๆเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองนะว่าเราเนี่ยเป็นหัวหน้าที่น่าอยู่ด้วย หรือว่าเป็นหัวหน้าที่น่ารังเกียจกันแน่